สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่วงสาระดีๆ เรามีโปรแกรมดีๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถสร้างเกมตอบคำถาม ให้นักเรียนสนุกสนานในห้องเรียนได้อย่างง่ายๆนะคะ แค่เลือกแม่แบบและมีเนื้อหาก็สามารถสร้างเกมให้นักเรียนเล่นได้แล้วค่ะ น่าจะตอบโจทย์กับคุณครูที่กำลังสอนออนไลน์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ด้วยนะคะ วิธีการใช้งานวิธีการเล่นจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
นี้ก็คือโปรแกรม Wordwall นะคะ เข้ามาแล้วหน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
หากเราจะสร้างโฟลเดอร์เราก็กดไปที่สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อเราต้องการจะตั้งเลยนะคะ กดเหมือนกันจนครบไฟล์ที่ต้องการเลยนะคะ เสร็จแล้วกดไปที่สร้างกิจกรรมเพื่อสร้างเกมเลยค่ะ คุณครูก็เลือกแม่แบบได้เลยนะคะ เราก็พิมพ์คำหลักลงไปเลยนะคะ แล้วก็คำราชาศัพท์ที่ตรงกับคำว่าแก้มนะคะ พิมพ์ไปจนครบทุกข้อเลยนะคะ กดเสร็จแล้วเลยนะคะ โปรแกรมก็จะสร้างเกมให้เราแบบนี้เลยนะคะ สามารถเลือกเทมเพลตได้ข้างล่างนะคะ มาตั้งค่าตรงนี้นะคะ เราเลือกไปที่นับถอยหลังนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาเลยค่ะ อันนี้เป็นรูปแบบนะคะ ส่วนอันนี้เป็นการกดแสดงคำตอบเมื่อจบเกมแล้วนะคะ เรายังสามารถแชร์ออกไปได้ตรงนี้เลยนะคะ โดยกดไปที่ปุ่มแชร์ จะแชร์ไปให้ครูคนอื่นๆ หรือว่าแชร์ไปที่นักเรียนก็ได้นะคะ ถ้าเราแชร์ไปที่นักเรียนตรงนี้ก็คือจะเป็นการมอบหมายงานนะคะ เหมือนกับที่เรามอบหมายงานในคลาสรูมเลยนะคะ นี่เราเลือกไปที่ทำให้เป็นสาธารณะนะคะ แล้วก็กดเผยแพร่ เราสามารถคัดลอกแล้วก็ส่งไปให้นักเรียนเข้ามาเล่นได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเล่นกันนะคะ ให้เราเลือกไปที่โฟลเดอร์วิวิธภาษาชั้นม สอง ค่ะ แล้วเราก็เลือกเกมหาคู่ที่เราสร้างไว้เลยนะคะ เข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าเกมแล้วเราก็กดไปที่ Start เลยค่ะ เกมนี้นะคะเป็นเกมที่ใช้ในขั้นสอนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ ในเรื่องคำราชาศัพท์นะคะ เราก็จับคู่คำกับคำราชาศัพท์เลยนะคะ เสร็จแล้วกด Submit Answer ค่ะ โปรแกรมก็จะบอกเลยนะคะว่าเราทำถูกหรือทำผิดกี่ข้อนะคะ ใช้เวลาเท่าไหร่ ส่วน Leaderboard ตรงนี้นะคะ เป็นการที่ท้าคนอื่นให้มาแข่งกับเรานะคะ โดยเราท้าเราก็จะพิมพ์ชื่อของเราลงไปตรงนี้นะคะ ส่วน Show Answer ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นการดูเฉลยนะคะ ข้อที่ถูก Start Again ตรงนี้ก็คือกดเริ่มเล่นเกมอีกครั้งนะคะ ส่วนเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะมีเทมเพลตให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ คุณครูสามารถดูลำดับคะแนนของนักเรียนได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดไปที่ My Activity เหมือนเดิมนะคะ กดเข้าไปที่ไฟล์วรรณคดีวิทย์จากชั้นม สอง อันนี้เป็นเกมเขาวงกตนะคะ เลือกเลยค่ะ
นี้เป็นเกมในขั้นสองสำหรับนักเรียนชั้นม สอง ในเรื่องการแต่งคำประพันธ์นะคะ
เสร็จแล้วกด Start นะคะ ก็จะมีคำถามขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็จะเป็นตัวสีแดงๆตัวนี้นะคะ แล้วก็เดินไปตามคำตอบที่ถูกต้องเลยนะคะ เมื่อถูกแล้วโปรแกรมก็จะบอกว่าเราทำถูกแบบนี้นะคะโดยเราห้ามเดินชนตัวสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติเราชนแบบนี้เราก็จะเสียชีวิตไปหนึ่งชีวิตนะคะ เสร็จแล้วก็ข้อต่อไปเลยค่ะพอจบเกมแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะสรุปคะแนนของเราตรงนี้แล้วก็เวลาที่เราใช้ไปนะคะ เราสามารถดูลำดับของนักเรียนที่เข้ามาเล่นนะคะ ต่อไปเราเลือกเข้าไปที่ไฟล์ภาษาพาทีป สี่ เลยนะคะ แล้วก็คลิกไปที่เกมจัดกลุ่มที่เราสร้างไว้นะคะ เกมจัดกลุ่มนี้นะคะ เป็นเกมในการสอนขั้นนำสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ในเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ เราก็กด Start เข้าไปตรงนี้เลยนะคะ เกมก็จะเริ่มขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เราจับกลุ่มคำนะคะ ตามมาตราตัวสะกดเลยค่ะ จะมีมาตราตัวสะกดแม่กกแล้วก็แม่กดนะคะ ที่คุณครูสร้างขึ้น แล้วก็กด Submit Answer เลยค่ะ เขาก็จะเฉลยให้เรานะคะว่าเราทำถูกกี่ข้อนะคะ ทำถูกทุกข้อเลย เมื่อเล่นเสร็จนะคะ ก็จะมีสกอร์บอกว่าเราได้คะแนน หก เต็ม หก คะแนนนะคะ ใช้เวลาไป ยี่สิบแปดจุดเจ็ด วินาทีนะคะ Leaderboard ตรงนี้นะคะ ก็เหมือนกับเกมที่ผ่านมาเลยนะคะ ถ้าเราต้องการท้าเพื่อนแข่งหรือว่าเกมจัดกลุ่มตรงนี้นะคะ สามารถดูคะแนนของนักเรียนที่เข้ามาเล่นได้นะคะ กดไปที่ My Activity เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปคลิกเข้าไปที่ไฟล์วิทยาภาษาชั้นม สาม คลิกเกมเลือกคำถูกคำผิดนะคะ เกมนี้นะคะจะใช้ในการทดสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ในขั้นสอนนะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในเรื่องคำทับศัพท์นะคะ กด Start ก็จะมีคำมาให้เราเลือกนะคะ ว่าคำนี้เขียนถูกหรือผิดนะคะ ถ้าถูกก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้เลยนะคะ ถ้าผิดก็แสดงว่าคำนี้เป็นคำที่เขียนผิดนะคะ อีเมลเมื่อกี้นี้ ก็จะมีคำมาให้เราเลือกเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะครบเวลานะคะ ถ้าผิดเขาก็จะบอกว่าผิดแบบนี้นะคะ ตอนที่เวลาใกล้จะหมดก็จะมีเสียงระฆังแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ เพราะว่าคุณครูตั้งไว้นะคะ ก็จะโชว์คะแนนของเรานะคะ สกอร์เราได้สิบนะคะ อยากเล่นอีกก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ เกมนี้ก็สามารถดูคะแนนได้เหมือนกันนะคะ ว่าใครได้ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ กดไปที่ My Activity เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปคลิกเข้าไปที่ไฟล์วรรณคดีวิจักรม สาม นะคะ เลือกไปที่เกมเปิดกล่อง เกมนี้นะคะใช้เป็นเกมขั้นนำเกี่ยวกับเรื่องคำไวยพจน์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ โดยจะให้นักเรียนเลือกคำถามในกล่องที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นะคะ กด Start ได้เลยค่ะ เราเลือกไปที่กล่องที่สองนะคะ ก็จะมีรูปนกขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกคำไวยพจน์ที่ตรงกับคำว่านกค่ะ ถ้าถูกก็จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ พระอาทิตย์ค่ะ สุริยา ถูกสองข้อแล้วนะคะ ต่อไปเลือกไปที่รูปที่สาม ช้าง ตรงกับคำไหนในสี่ช้อยนี้ คลิกเลือกเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ แม่น้ำ จบแล้วเขาก็จะแสดงสกอร์ให้เราเห็นเลยนะคะว่าเราถูกสี่ข้อนะคะ ซึ่งก็มีทั้งหมดสี่ข้อ ใช้เวลาไปเท่านี้นะคะ Leaderboard ถ้าเราอยากท้าคนอื่นมาเล่นก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ Show Answer ก็เป็นการโชว์คำตอบนะคะ ส่วน Start Again ก็กดเริ่มอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย